ซอม นั่นซอมบี้ใช่ไหม แววแววแวว โอเค ขอเตรียมอาวุธก่อน แป๊บหนึ่งนะซอมบี้ ได้แล้ว ลูกซอง จัดการเลย พัง แอะ แอะแอะ เงี้เฮ้เฮ้ จัดการได้แล้ว ฮะ อะไรนั่นน่ะ คุณชนะในเกมนี้ เย้ เย้ ฉันชนะ ฉันชนะ เย้ ฉันชนะได้ไงเนี่ย เฮ้ย มันยังมีอีกเกมหนึ่งอะ เลเวลสอง เห็นเขาบอกว่าเลเวลสองมันเล่นยากมากเลย ฉันต้องลองกดเข้าไปเล่นดูแล้ว กด โอเค ฮะ นี่ซอมบี้แค่ตัวเดียวเองเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า นี่เหรอเขาว่ายาก เออ นั่นอะไรนั่นน่ะ ตือ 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 โอเค เข้าใจและทำไมเขาบอกว่ามันยากจริงๆ อืม ฉันสายเติมอยู่แล้ว ต้องเรียกของในการเอามาช่วยหน่อยละ อืม ฉัน ฉันสายเติม รถถังเลยแล้วกัน โอ้ย เจ็บหัวเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ ได้มาแล้วรถถังของไอเทมแล ไม่ต้องมัวแต่มาเก็บเลเวลให้มันเสียเวลา รถถังนี่แหละ ตัวดีในการทำให้ฉันชนะได้เลย แต่ก่อนอื่นฉันต้องเข้าไปอยู่ในรถถังให้ได้ก่อน เอ้ย เข้าไปเข้าไปเข้าไป โอเค วู้ฮู้รถถังนี่มันดีจริงๆ โอเค ถึงเวลาในการจัดการไอ้พวกนี้และ ง่ายๆ easy แน่นอน ไป ขับรถถังไปเหยียบมันเลย รถถังคู่ใจ ย่าฮ่า ระเบิดตูม เนี่ยฮ่าฮ่า ตัวบอสยังสั่น ไม่ต้องสนตัวบอสจัดการ เนี่ยฮ่าฮ่า คุณชนะ ฮ่า ชนะง่ายๆเลยอ่ะ ชนะโคตรง่ายพอสายเล่นสายเติมปุ๊บ พอตอนนี้เล่นสายเติมปุ๊บ ฉันก็รู้สึกว่ามันง่ายไปแทบทุกอย่างเลยนะ ฮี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  เอ้ย เดี๋ยวมันยังมีอีกด่านหนึ่งนี่ ไอ้ด่านนี้จะเป็นด่านยากที่สุดแล้ว ลองตีนฉันหักแล้วไม่เป็นไร ใช้หัวกดเลยแล้วกัน โอ้โห ตอนนี้ฉันชนะชัวร์ๆลองหันไปดูดิ เออ ฮ่าฮ่า นี่เหรอยาก ฮ่าฮ่า จัดการเลยแล้วกัน ยิงหนึ่งนัดก่อน ปูมพุ่ง โอ้โห แค่หนึ่งนัดแล้วนะ เร่งความเร็วลง เชีย เหยียบแทบทุกอย่าง อุ้ย หัวข้ามแล้วได้แล้วแต่ตัวลูกน้องยังไม่ตาย ไม่เป็นไร ถึงเวลาต้องจัดการหน่อยแล้ว เหยียบ เหยียบให้มันถึงมิด แล้วชิดให้มันแตก อืม แหลกเหลว อู้ โอเค อืม ไปต่อ เฮ้ย ทำไมเกมมันยังไม่จบอ่ะ มีตัวหลุดรอดอยู่เหรอ เฮ้ย มีตัวหลุดรอดอยู่เหรอตอนนี้ เอ๊ะ นั่น นั่นมันตัวอะไรนั่นน่ะ มันดูแปลกๆกว่าตัวปกติ ตัวอะไรฟะเนี่ย ตัวสุดท้ายของแมปและเป็นตัวที่งงที่สุด ถึงวันตายของแกแล้ว หมายความว่าอย่างไรที่ถึงวันตายของฉัน ฮะ ไอ้รถหน้าโง่ แกนั่นแหละคือรถหน้าโง่ ฉันจะยกแกขึ้นมา โอ้ย อะไรเนี่ย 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 จับทุ่มเนี่ยโอ้ย เนี่ย เนี่ยโอ้ย เนี่ย โอ้ย เฮ้ย น่าจะแฮกอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ปกติแล้ว จับมันความลง โอ้ย จับมันมาหาฉัน เฮ้ย เบรก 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 ไม่ใช่แบบนี้ คุณชนะแฮกเกอร์ อืม กูนี่งงเลย ทำไมกูชนะแฮกเกอร์ได้เนี่ย เฮ้ย เป็นไปได้ไง เฮ้ย พังคอมทิ้งเลยละกัน ฉันน่าจะเป็นแฮก ฉันน่าจะโดนตามล่าฆ่าหัวแน่นอน เอ้ย เอ้ย เออ เอ้ย ฉันไม่อยากเล่นคอมนี้แล้ว เอาคอมไปเผาเลยดีไหมเนี่ย ถึงเวลาเอาคอมไปเผาแล้ว นี่ ถึงเวลาไปเอาขวดโหลมา นี่ ขี้ นี่ไง สำหรับสิ่งที่ทำให้ฉันจะโดนแฮก สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามด้วยครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย วู้